ลิเวอร์พูลที่เธอชอบแมนยูเขี่ยตกรอบแล้วนะ <laughs> พวกน้องๆหนูๆลิเวอร์พูลไหนบอกพี่ว่าจะเอาสี่แชมป์ทำไมกลายเป็นโดนสี่เม็ด <laughs> เฮ้ยสี่เม็ดเลยเหรอวะเยดโด เนี่ยเห็นไหมพี่บอกแล้วไงไม่เชื่อพี่ไงพี่บอกแล้วว่าอย่าดื้อทำตัวดีๆเจียมเจียมติ๋มติ๋มเข้าไว้พี่จะได้ยิงแค่โบ๊ะสองโบ๊ะเป็นไงเอ็งดื้อไงเอ็งไม่เชื่อฟังเอ็งลั้นเต๋าเอาไปเลยโบ๊ะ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 เฮ้ยสี่โบ๊ะเลยอิ่มอิ่มนอนนอนอิ่มอิ่มนะครับผมโอ้โหนอนนี่อิ่มสบายท้องเลยสี่เมตร <laughs> เอาไปแบบจุกขี้เลยสี่เมตรอะรู้จักอะสี่เมตร และเป็นไงก่อนเกมนะครับเด็กลิเวอร์พูลนอนนอนหนูหนูห้าวเป้งบอกพี่ว่าอะไรอยากอุดนะเว้ยเปิดหน้าแรกอยากโดนแบบเปิดหน้าแรกใส่อยากแบบแบบบุกแลกกันหมัดต่อหมัดเป็นไงพี่จัดให้แล้วตามคำขอนะฮะน้องอยากได้แบบไหนเนี่ยพี่ก็จัดให้แบบนั้นอยากได้แบบแรกหมัดพี่ก็จะแรกแล้วเป็นไงอ่ะหมัดใครหนักกว่ากัน หมัดพี่ว่ะ หมัดพี่หนักกว่าครับน้องครับผมสี่เม็ดสี่หมัด <laughs> มึนเลยเมาเลยนอนไม่หลับแล้วมั้งตอนนี้นะครับผม <laughs> แต่พี่บอกนะครับพี่เตือนนะฮะพี่บอกอะไรเกมที่แล้วเนี่ยพี่ใช้พวกเด็กๆน้องๆหนูๆเนี่ยตัวพี่เจ็บเยอะเนี่ยเอาเด็กขึ้นมาเล่นบานเลยแล้วก็เอาชุดสำรองชุด บี มาผสมเองยังทำอะไรพี่ไม่ได้เลยเองยังจะเหมือกับพี่ศูนย์ศูนย์เลยและนี่พี่เกือบทับใหญ่นี่ขนาดไม่ได้ร่างเต็มสมบูรณ์นะร่างแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นไงสุดท้ายเองไหวไหมเองก็ไม่ไหวเองก็โดนพี่กดสี่เมตร และพี่ย้ำและพี่บอกก่อนเกมก็จะหาพี่โมนะพี่ขิงพี่เพ้อนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะครับพี่บอกว่าอะไรพี่บอกว่าถ้วยเนี้ย เอฟ เอ อ่ะมันของพี่เองไม่เชื่อพี่ไงถ้วยเนี้ยพี่จองแล้วพี่จะ up level เข้าใจป่ะเพราะปีที่แล้วเนี่ยพี่ได้คาราบาวมาแล้วไงพี่ไม่เอาแล้วพี่จะเอา เอฟ เอ ถ้วยมันใหญ่กว่าใช่ไหมพี่จะเอาถ้วย เอฟ เอ ถ้วยนี้มันของพี่เองไม่ฟังพี่ไงเองไม่เคยเชื่อไงแล้วเป็นยังไงล่ะเป็นอย่างที่พี่พูดไหม เป๊ะ เป๊ะเลยบอกว่าของพี่คือของพี่ถ้าเองแตะถ้วยเนี้ยเองกระเด็นนะโดนไปสี่ดอกนะครับหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้เล่นได้แบบสู้หัวจิตหัวใจแสดงให้เห็นแบบราชาปีศาจนี่ราชาปีศาจเขาเล่นอย่างนี้นะนั่งอยู่บนบัลลังก์เนี่ยครับวันนี้ต้องเดินลงมาจากบัลลังก์เนี่ยมาบทขยี้เองโชว์ให้ทุกคนดูว่าความโหดเหี้ยมของปีศาจแดงเนี่ยนะครับหรือราชาปีศาจขุมนรกเวจีเนี่ยเวลาจะเล่นบทโหดเนี่ยเล่นบทยังไงเล่นแบบไหนนี่พี่แสดงเองเห็นแล้วนะเขาจะเห็นด้วยสองตาเลยนะ <laughs> นี่และไอ้ปีกตัวหมุนนะครับอันโตนี่ของพี่นะครับพี่สังเกตนะครับหลายครั้งเองชอบเอามีมเนี่ยนะมาแปะที่เพจพี่นะครับเอ้ยเดี๋ยวกูหมุนให้มึงดูนะไอ้ท่าเนี้ยเดี๋ยวกูหมุนให้มึงดูเป็นไงวันนี้มันหมุนติ้วติ้วยิงเองให้ดูเลย <laughs> โคตรสวยเลยยิงยิงขวาด้วยนะไม่ต้องยิงซ้ายยิงขวาหมุนยิงขวาด้วยปีกตัวหมุนไม่ได้ตัวหมุนธรรมดานะตัวหมุนแล้วยิงลิเวอร์พูล และอย่าไปเที่ยวองค์เที่ยวอ้างนะบอกว่าเฮ้ยถ้วย เอฟ เอกูไม่เอาโหกูปล่อยกูไม่อยากได้กูแบ่งให้แมนยูนี่พี่บอกตรงนี้นะพี่บอกตรงนี้นะพี่เชื่อเพราะเองไม่อยากได้หรอกถ้วย เอฟ เอ อ่ะพี่เชื่อครับเพราะเองไม่อยากได้ถ้วยที่มันใหญ่ขึ้นแต่เองอยากได้ถ้วยเล็ก ไอ้ถ้วยอะไรนะคาราบาว นี่นะและเดี๋ยวเจอแดงเดือดกันครับอีกนัดหนึ่งนะฮะที่โอลด์แทฟฟอร์ดที่ขุมนรก เอ จี ที่วันนี้ที่เองเจอเนี่ยแหละนะครับขุมนรกขุมเนี้ยรอเองอยู่อีกแมตช์หนึ่งนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องใจสั่นไปก่อนนะเว้ยเข้าใจป่ะเดี๋ยวเจออีกแมตช์หนึ่งในเกมฟรีเมียร์ลีกนะฮะเดี๋ยวพี่จะรอบทขยี้พวกเองอีกแมตช์หนึ่งนี่นะถ้วย เอฟ เอ เนี่ยของพี่นะครับพี่ตบเองเนี่ยให้ฝันสลายเรื่องสี่แชมป์นะไอ้ที่ไปเองไปฝันปงฝันเปียกระเมอเพ้อพกอะไรสี่ทรงสี่แชมป์อ่ะเลอะเทอะนะครับผมขนาดซิตี้ตัวมันเต็มตัวมันครบขนาดนั้นมันยังทำไม่ได้เลยมันยากนะครับผมและเองเนี่ยตัวกระป๋องกระแป๋งแบบเนี้ยเองคิดว่าเองจะได้เหรอในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่อยู่แล้วเข้าใจป่ะไอ้ทางที่ดีเนี่ยมันได้แต่ทางปฏิบัติเนี่ยมันคนละโลกเข้าใจป่ะน้องชายฉะนั้นถ้วย เอฟ เอ เนี่ยพี่ตบหลุดกระเด็นไปแล้วนะเพราะถ้วยเนี้ยมันของพี่มันกระเด็นมาหาพี่อยู่แล้วเพราะมันถ้วยของพี่พี่จองพี่บอกแล้วไงเข้าใจป่ะเองไม่เชื่อฟังส่วนถ้วยฟรีเมียร์ลีกเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งถ้วยที่พี่จะตบให้หลุดกระเด็นใช่ไหมส่วนจะกระเด็นไปหาอาร์เซนอลหรือหรือซิตี้เนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ไม่รู้แต่วันนั้นเนี่ยพี่ต้องขอโทษด้วยจริงๆพี่ต้องกดเองพี่ต้องขยี้เองพี่ต้องขย่มเขย่าเองเข้าใจไหมเพราะว่าพี่ต้องการแต้มพี่หิวแต้มพี่กระหายนี่ไม่ได้แค่หายแต้มอย่างเดียวนะกระหายที่จะขยี้จะชนะเองด้วยกระหายที่จะย้ำแค้นเองด้วยเข้าใจไหมให้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลยว่าใครแม่งเจ๋งกว่ากันเข้าใจไหมให้แบบชัดเจนไปเลยนะไอ้นัดเจ็ดจงเจ็ดศูนย์น่ะพี่บอกเลยแม่งฟุกแม่งฟุกนัดเดียวนัดเดียวครับที่แม่งฟุกเพราะอะไรเพราะสถิติเอริกเทนฮากเนี่ยเจอมาห้าครั้งกับเจนคอปในแดงเดือดเนี่ยถ้าพี่บอกสถิตินี้ไปเนี่ยอย่าตกใจนะเพราะเป็นสถิติจริงมันเป็น fact มันเป็นเรื่องจริงเข้าใจไหมแดงเดือดที่เจอกันห้าครั้งเนี่ยเอริกเทนฮากชนะไปตั้งสามครั้งนะครับเสมอนัดหนึ่งแล้วก็เจนคอปไปชนะไปแค่นัดเดียวไอ้นัดที่ชนะเจ็ดศูนย์นั่นแหละไอ้นัดที่เองฟุกอะนัดเดียวที่เหลือเนี่ยเทนฮากตบเรียบตบเกี้ยงตบดิ้นหมดเลยนะว่าเป็นนัดที่เจอราชมัง สี่ศูนย์ใช่ไหมจะบอกอุ่นเครื่องก็ได้นะไม่ติดฮะแต่มันสร้างประวัติศาสตร์ไทยในแดงเดือดที่ไทยไปแล้วเข้าใจว่าส่วนนัดที่สองเนี่ยปีที่แล้วไง สองหนึ่ง เองไม่เคยจำอยู่แล้วเวลามันอยู่ชนะเองไม่จำนะเองไปฝังจิตฝังใจไอ้นัดที่แม่งฟุกนัดเดียวเจ็ดศูนย์น่ะนัดเดียวแต่ไม่หารู้ไหมเนี่ยสถิติคอปเนี่ยแม่งเจอเทนฮากโดนเทนฮากตบเกือบทุกแมตช์เลยนะแล้วเนี่ยปีที่แล้วก็โดน สองหนึ่ง ปีนี้ถ้วย เอฟ เอ โดนพี่อีก สี่สาม เห็นยังนี่ของจริงทั้งนั้นแล้วก็มีเสมอ ศูนย์ศูนย์ นัดหนึ่งที่พี่เอาชุดเด็กไปเล่นกับเองอ่ะเข้าใจป่ะเสมอ ศูนย์ศูนย์ ที่แอนฟิลด์เดี๋ยวนัดหน้าเนี่ยอีกนัดหนึ่งนัดต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผู้พี่จะบวกสถิติเพิ่มใช่ไหมเดี๋ยวเทนฮากเนี่ยจะตบโชว์ให้ดูอะไรป่ะให้มันหายค้างคาใจไปเลยเข้าใจป่ะ นะสถิติเนี่ยขาดเลยเห็นไหมสถิติห้านัดชนะสามแพ้แค่แมตช์เดียวเองนะเสมอหนึ่งนะครับผมนี่คือความเป็นจริงน้องชายรู้ไว้ทั้งด้วยพี่ถึงบอกว่าพี่ไม่เคยกลัวอยู่แล้วลิเวอร์พูลอ่ะเข้าใจป่ะถ้าตัวพี่เต็มถ้าตัวพี่ครบเนี่ยอยากเจออยากให้เปิดหน้าแรกอยากให้ฟัดอยากให้บู๊นี่ไงจัดให้แล้วไงสี่เมตร สี่เมตรเลยเหรอวะเอเค นั้นนะครับเด็กผีแมนยูไนเต็ดจงภูมิใจในเกมเกมนี้ที่เราชนะลิเวอร์พูล สี่สาม เพราะเราเล่นด้วยหัวจิตหัวใจของปีศาจแดงที่แท้จริงนี่คือร่างอสูรร้ายนะครับที่เรารอมานานแล้วนะครับวันนี้มันได้เฉิดฉายมันได้ตื่นขึ้นมาแล้วต่อจากนี้นะครับทุกทีมต่อจากนี้ที่เจอแมนยูนะบอกเลยว่าจะเป็นเกมเยือนหรือเกมเหย้าเนี่ยแม่งคือนรกเวลาแมนยูเนี่ยเดินลงสนามนะครับนักเตะเนี่ยแม่งลุกเป็นไฟฮะหญ้านี่แม่งไหม้พี่บอกแค่นี้แหละเกมที่ชนะลิเวอร์พูลเนี่ยพี่บอกเลยเกมนี้สำคัญเป็นการชนะลิเวอร์พูลเนี่ยตบลิเวอร์พูลคู่แข่งคู่อริโดยตรงไม่พอนะเป็นการเรียกความมั่นใจชั้นดีเหมือนลิเวอร์พูลเนี่ยทำหน้าที่เป็น buff ให้แมนยูในการเพิ่มพลัง <laughs> ในการบดขยี้ทุกเกมที่เหลือต่อจากนี้ทั้งหมดเข้าใจไหมดูปากพี่นะทั้งหมดกูจะเอาหมดทุกแมตช์ต่อจากนี้กูจะเก็บชัยเก็บชัยชนะทุกแมตช์และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะเอาวันนี้เลยนะทุกคนนะที่ไม่อนุญาตนะครับให้ทุกๆคนครับที่ไปเรียนใส่เสื้อนักเรียนนักศึกษาหรือใครไปทำงานใส่ชุดทำงานนะพี่ให้ใส่แค่ชุดแมนยูไปเท่านั้นครับทุกคนเดินไปนะฮะใส่แบบหล่อๆพังอาจเดินตัวตึงๆนะเข้าไปที่โรงเรียนที่มหาวิทยาลัยหรือออฟฟิศที่ทำงานไปหาเพื่อนเด็กลิเวอร์พูลแล้วก็ถามเพื่อนเด็กลิเวอร์พูลว่าเฮ้ยเพื่อน แดงเดือดในเกมเมื่อคืนเนี่ยมันสกอร์ไหร่เพื่อนเมื่อคืนสกอร์ไหร่วะฝากดูในแอปมือถือมึงหน่อยเด้ว่าสกอร์เท่าไหร่ นี่เดินไปนะแต่เดินแบบธรรมดาให้เดินแบบแอ๊กแอ๊กหน่อยแอ๊กแอ๊กหน่อยเดินเข้าไปถามเลยนะครับเดินเข้าไปกอดคอเพื่อนเลยนะว่าเพื่อนเป็นไงว่าเพื่อนสกอร์ไหร่พอดีไม่ได้ดูเลยเพื่อนฝากเช็คก่อนเด้เช็คในมือถือมึงอะเช็คดูหน่อยเด้สกอร์ไหร่วะแมนยูเจอลิเวอร์พูลแดงเดือดอะดูให้หน่อยเด้ เอาแบบนี้นะทุกคนตึงๆเฟี้ยวๆหล่อๆพังงาดเฉิดฉายกันทุกคนนะครับขอให้มีความสุข <laughs> แล้วพื้นที่ top four เนี่ยกูจะทะยานขึ้นไปที่สี่ให้ได้เราจะทะยานขึ้นไปครับทุกคนและพี่เชื่อว่าทำได้พร้อมกับถ้วยแชมป์ เอฟ เอ ครับครับทุกคนจัดไป